คุณลุงครับ คุณช่วยเป็นพ่อให้ผมวันหนึ่งได้ไหม เสียงเด็กคนนั้นดังขึ้นกลางสายฝน แต่สิ่งที่ลุงเห็นหลังจากนั้น ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาอีกต่อไป เงาที่ไม่ขยับตามตัว เสียงเรียกคำว่า พ่อที่แผ่วจนหนาวสันหลัง และความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงในหมู่บ้านนั้น เกิดอะไรขึ้นในคืนฝนตกคืนนั้นกันแน่ ใครคือพ่อตัวจริงของเด็กชายคนนั้น และเขายังอยู่ที่นี่หรือเปล่า ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจทั้งหมด และอย่าลืมกด Subscribe ช่องก่อนนะ คุณลุงครับ คุณช่วยเป็นพ่อให้ผมวันหนึ่งได้ไหม เสียงเด็กชายแผ่วเบา ดังขึ้นท่ามกลางฝนที่โปรยลงมาไม่หยุด ลุงหยุดเดิน เงยหน้าขึ้น หยดน้ำเย็นไหลผ่านแก้มที่เต็มไปด้วยริ้วรอย สายตาทั้งคู่สบกัน เด็กชายมีดวงตากลมโต แต่ในแววตานั้นมีบางอย่างแปลก เงียบ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีเก่า ลุงกลืนน้ำลาย รู้สึกเย็นวาบไปถึงกระดูก เด็กชายยิ้ม ช้าๆ รอยยิ้มที่ไม่เข้ากับบรรยากาศมืดมนรอบตัว แม่บอกว่าพ่อจะกลับวันนี้ เสียงนั้นสั่น แต่เหมือนมีแรงบางอย่างผลักเข้าหูของลุง ลุงขยับถอย ฝ่าเท้ากระทบแอ่งน้ำ กลิ่นอับของดินผสมกลิ่นเหล็กเก่าลอยขึ้น เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ มือเล็กๆเย็นเฉียบ เอื้อมมาจับชายเสื้อลุงแน่น ช่วยเป็นพ่อให้ผมก่อน เสียงสายฟ้าผ่าดังสนั่น แต่เด็กคนนั้นไม่สะดุ้งเลย เงาของทั้งคู่สั่นไหวบนพื้นเปียก ลุงมองลง แล้วเห็นว่าเงาของเด็ก ไม่ได้ขยับตามตัวเลย ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรง แสงฟ้าแลบสะท้อนบนใบหน้าซีดของเด็กชาย ริมฝีปากเขาเริ่มขยับ พูดอะไรบางอย่าง เบาจนแทบไม่ได้ยิน ลุงก้มลง พยายามฟังให้ชัด แล้วเสียงนั้น ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้หูจนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยียบ พ่ออยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม เสียงแผ่วนั้น ชัดเจนขึ้นในความมืดที่มีเพียงแสงฟ้าแลบส่องวุบวาบลุงนิ่ง หัวใจเต้นแรง ฝ่ามือสั่น แต่เด็กชายกลับเงยหน้ามองด้วยรอยยิ้มบางๆ แม่บอกว่าถ้าพ่อกลับมาผมจะได้ไม่ต้องรออีกแล้ว คำพูดนั้น เหมือนมีน้ำหนักกดทับบนอากาศ จนลุงรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก กลิ่นฝน กลิ่นโคลน กลิ่นสนิมจากรั้วเหล็กเก่า ลอยปะปนในลมหายใจ เสียงฟ้าร้องห่างออกไป แต่ลุงยังยืนอยู่ ขาแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด หยดน้ำไหลจากผมเปียกของเขา ไหลตามแก้ม หยดลงตรงปลายนิ้วลุง เย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็ง ลุง เสียงนั้นเบาแต่ชัด แม่บอกว่าพ่อสัญญาไว้ว่าจะกลับมาในวันที่ฝนตก หัวใจของลุงกระตุก เหมือนชื่อที่เขาเคยลืมไปนาน แวบกลับมาในหัว เขาเคยได้ยินเรื่องนี้ จากคนในหมู่บ้าน เรื่องของแม่คนหนึ่ง กับลูกชายที่ยังรอพ่อ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แม้ร่างของพ่อจะไม่มีวันกลับมา แต่เด็กคนนี้ทำไมถึงอยู่ตรงหน้าเขา เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากด้านหลัง ลุงหันขวับ ไม่มีใคร เพียงทางเดินเปียกชื้น กับแสงไฟสลัวจากบ้านร้างหลังหนึ่ง เขาหันกลับมา เด็กคนนั้นยังอยู่ แต่ดวงตาเปลี่ยนไป ดำสนิท ไร้แวว เหมือนบ่อที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น พ่อ คำเรียกนั้นทำให้เลือดในกายลุงเย็นลงทั้งตัว อย่าพูดแบบนั้น ลุงเสียงสั่น ลุงไม่ใช่พ่อของหนูนะ เด็กเงียบ รอยยิ้มค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยใบหน้าว่างเปล่า สายลมพัดแรง ประตูบ้านร้างข้างหลังเปิดปัง เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด ลุงถอยหลัง แต่ขาของเขาเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เท้าเหมือนจมลงในโคลน ขยับไม่ได้ เด็กชายก้าวเข้ามาอีกก้าว เงาของเขาทอดยาวไปบนพื้นน้ำ แต่เงานั้น กลับยาวขึ้นจนถึงเท้าของลุง แล้วค่อยๆเชื่อมเข้าด้วยกัน แม่บอกว่าพ่อจะพาผมกลับบ้าน เสียงนั้นเย็นเยียบ แต่มีบางอย่างในนั้นเหมือนเสียงสะอื้นซ่อนอยู่ ลุงพยายามแกะมือเด็กออก แต่ยิ่งดึง มือเล็กนั้นยิ่งแน่น แน่นจนรู้สึกถึงกระดูก ปล่อย เสียงของลุงดังท่ามกลางสายฝน แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน หัวเราะของเด็กหลายคน บางเสียงไกล บางเสียงอยู่ข้างหู ลุงหันซ้าย หันขวา แต่ไม่มีใคร เพียงแค่เงาเล็กๆมากมาย สะท้อนอยู่ในแอ่งน้ำรอบตัว แววตาทุกคู่มองมาที่เขา มืด ว่างเปล่า และเต็มไปด้วยคำถาม เขาเริ่มวิ่ง เท้ากระแทกกับพื้นโคลน เสียงน้ำกระเสเช้าวันต่อมา ฝนหยุดตก อากาศเย็นนิ่ง หมอกบางลอยคลุมทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งเดินผ่านบ้านร้างหลังนั้น ประตูเปิดแง้ม พื้นยังเปียก แต่ไม่มีร่องรอยของฝนเมื่อคืน เขาเรียก ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงกลิ่นดินชื้น และความเย็นแผ่วที่ลอดออกมาจากข้างใน บนพื้นหน้าประตู มีรองเท้าผู้ชายคู่เก่า วางอยู่คู่กับรองเท้าเด็กขนาดเล็ก สะอาด ไม่มีโคลนติด ชาวบ้านก้าวเข้าไปช้าๆ ในห้องกลางบ้าน เก้าอี้ไม้ตัวเดิมตั้งอยู่ และบนผนัง รูปถ่ายที่เคยหล่นกระจัดกระจายเมื่อคืน กลับถูกแขวนเรียงอย่างเรียบร้อย ในรูปนั้น มีผู้หญิง มีเด็กชาย และมีชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ใบหน้านั้น คือใบหน้าของลุง แต่รอยยิ้มของเขา สงบ อบอุ่น เหมือนพ่อที่ได้กลับบ้าน เสียงฝนเบาๆเริ่มโปรยอีกครั้ง จากท้องฟ้าที่ไม่มีเมฆ เด็กๆในหมู่บ้านบอกว่า ทุกครั้งที่ฝนตก จะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยออกมาจากบ้านหลังนั้น เสียงของเด็กชาย กับเสียงของพ่อ ที่ไม่เคยจากกันอีกเลย